สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Style Life นะคะ แล้ววันนี้ดาจะพาทุกคนนั่งวินมอเตอร์ไซค์จากตลาดบางกะปิค่ะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ เพื่อที่จะไปสวนพฤกษ์ค่ะ สวนพฤกษ์นี้นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ข้างในสวยมากๆ แต่วันนี้ดาไม่ได้พาชมข้างในสวนนะคะ เราจะพาชมตลาดค่ะ เพราะมีคนบอกดาว่าเสาร์อาทิตย์มีตลาดแล้วก็มีของขายเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนตอนนี้ดาก็มาถึงแล้วนะคะ ซอยนวมินทร์แปดค่ะ ตรงทางเข้านี้นะคะ เขาก็จะมีที่จอดรถให้ด้วย จอดตรงข้างทางแบบนี้เลยค่ะ ร้านแรกนะคะ เป็นร้านเจ๊น้อยนะคะ เป็นโจ๊กเจ๊น้อยค่ะ โห คนเยอะจังเลย น่าจะอร่อยมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรขาย เพราะมีคนบอกเราว่านะคะ วันนี้ทั้ง ทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ จะมีเสื้อผ้า มีของใช้ของกินอร่อยๆ ร้านดังๆหลายๆร้านเลยที่มาขายที่นี่นะคะ โดยเฉพาะ อ่า เขาเรียกว่าลอดช่องวัดเจดนะคะ ก็มีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรขายนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าร้านข้างหน้าเรานี้นะคะ ก็จะเป็นรองเท้า โห คนรุมมากๆเลย เดี๋ยวแอบดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างก็จะเป็นรองเท้านะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อย กว่าบาทเองค่ะทุกคน อืม คนเยอะมากๆนะคะ วันนี้แดดจ้ามากๆเลย อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ จากปกติฝนจะตกเนาะ แต่วันนี้โชคดีฝนไม่ตกค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูกันว่ามีอะไรขาย เผื่อใครอยากจะเข้ามานะคะ ที่สวนสาธารณะที่นี่นะคะ เขาเรียกว่าสวนพฤกษ์ค่ะ เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ หกโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครึ่งเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นบรรยากาศสวนสาธารณะที่สวยร่มรื่นต้นไม้เยอะ แล้วก็มีสระน้ำด้วย คนนิยมออกกำลังกายกันนะคะ กระเป๋าร้านนี้สวยจังเลยค่ะ สองข้างทางนะคะ ทุกคนก็จะมีเสื้อผ้า มีรองเท้า มีของใช้จุกจิกนะคะ ก็มีหลายๆอย่าง โอ้ ชุดสวยๆนะคะ เริ่มต้นที่ สองร้อย บาท
ตอนโควิดแกเลี่ยมสองสามร้อยองค์อ่ะดูดิแม่ นี่ เลี่ยมจนกระทั่งเอาเหรียญสิบไปเลี่ยมอะ อะไร งงไงมันเยอะไง เออ เอาเหรียญที่เป็นคุดอ่ะเหรียญสิบบาท
มีร้านเลี่ยมพระด้วยนะคะ คนก็จะเลือกซื้อของกันนะคะ ก็คือคนก็ค่อนข้างเยอะหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ที่ใส่รองเท้าผ้าใบนี้จะเป็นหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ คนก็จะแวะซื้อของซื้อของกินกลับนะคะ มีเสื้อผ้าสวยๆ ร้านนี้สวยมากเลย มีอะไรให้เราเลือกซื้อเลือกหากันนะคะ โอ้โฮ เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เข้ามาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรขาย ข้างหน้าเรานี้ก็จะเป็นรองเท้าเหมือนกันนะคะ ชอบเสื้อผ้าน่ะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย มีขนมเค้กด้วย แดดจ้าร้อนจังเลย คนก็ยังใส่หน้ากากกันอยู่นะคะ ร้านนี้เริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท โห คนรุมมากๆเลย ชุดตัวละ ห้าสิบ บาทก็มี กางเกงนะคะ ตัวละ ห้าสิบ ตัวละร้อย เออ ถือว่าราคาไม่แพงนะทุกคน คนก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าไม่เงียบเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ มีชุดสวยๆ ชุดของผู้ใหญ่ ชุดของวัยรุ่นนะคะ แล้วก็มีของใช้ต่างๆ เป็นร้านที่น่าเดินมากๆค่ะ มันอยู่ตรงข้างทางเลยนะคะ แบบนี้ คนก็จะเดินกันแบบ โอ้โฮ เยอะมากๆ เดี๋ยวเราแวะซอยข้างหน้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาพอสมควรแล้ว ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน ว่าที่ตลาดสวนพฤกษ์ อันนี้เป็นตลาดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้ามีของขายแบบนี้ แต่ถ้าวันธรรมดาช่วงเช้าๆก็จะมีเฉพาะของกินนะคะ เดี๋ยวเราจากเดินตรงนี้นะคะ เราจะพาไปดูของกินข้างหน้าค่ะ อีกจะอยู่ข้ามฝั่งถนนนะคะ ก็จะมีของกินเยอะแยะเลย พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็คือสุดถนนแล้วนะคะ ตรงที่เขาขายเสื้อผ้า ร้านนี้ก็จะเป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะคะ หลายๆอย่าง เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปนะคะ ดูว่าฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง ก็มีของขายแล้วนะคะ มีของกิน พวกผัดไทย สปาเกตตี้นะคะ ร้านนี้ หน้าตาน่าทานจังเลยค่ะ กำลังหิวเลยแต่ยังกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปสักพักก่อน ก็มีลอตเตอรี่ขายด้วย มีรถจอดซื้อของแบบนี้เลยนะคะ รถค่อนข้างติดแล้ววันนี้ ข้างหน้าเรานี้นะคะก็จะมีหมูปิ้งค่ะ ไม้ละสามบาทนะคะ โอ้ยังมีอยู่นะไม้ละสามบาท ไม้พอดีคำ ข้าวเหนียวห้าบาท ออกกำลังกายเหนื่อยๆนะคะ กินหมูปิ้ง ข้าวเหนียว อุ๊ย ดีจัง ไม้ละสามบาทเอง ราคาย่อมเยานะคะ เจ็ดไม้ยี่สิบ อืม น่าทานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านต่อๆไปนะคะ ว่ามีอะไรขาย ดูบรรยากาศข้างถนน เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในซอย ก็จะมีของใช้ ของกินนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูทอด เนื้อทอดนะคะ เป็นเนื้อแดดเดียวค่ะ ใหญ่ๆแบบนั้นเลย แล้วเขาก็จะทอดเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เราสั่งเขาก็จะหั่นให้ โอ้โฮ ร้านนี้กล้วยปิ้งค่ะ โอ้โฮ กล้วยทับด้วย อ๋อ แล้วก็มีกล้วยหักมุกนะคะ ย่างหอมๆเหลืองๆแบบนี้เลยทุกคน ดีต่อสุขภาพมากๆ มันย่างก็มี ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ร้านนี้ อุ๊ย น่าทาน มีหลายๆไส้เลย มีไส้เผือก หน้ากุ้งด้วย ก็มีร้านขายพวกกำไลข้อมือนะคะ พวกสร้อยทอง อันนี้ร้านขายกับข้าวนะคะ ร้านนี้จะเป็นออกแกงใต้นะคะ ก็มีผัดผัก ร้านนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันบด
เอามันบดกล่องหนึ่งค่ะ
มีสปาเกตตีด้วยนะคะ โอ้ มีหลายๆอย่าง
ทอดมันขายยังไงคะ เอาชุดละสามสิบชุดหนึ่งค่ะ
ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทอดมันปลากาย แล้วก็มีหมูกรอบด้วยค่ะ โอ้โฮ เนื้อล้วนๆเลยนะคะ ขีดละเจ็ดสิบบาทค่ะทุกคน ร้านข้างหน้าเรานี้นะคะ คนรุมมากๆก็คือชูชีค่ะ ชิ้นละห้าบาท ชิ้นกำลังพอดีคำเลยนะคะ ราคาย่อมเยาด้วย มีหลายๆหน้าเลยค่ะ โอ้ ขายดีไม่ไหวเลยนะคะร้านนี้ สุดยอดมากๆเลย เป็นไอเดียการทำแบบขายในชุมชนแบบนี้นะคะ ชูชีราคาคำละห้าบาทนี่โอเคมากๆ ร้านนี้ก็จะเป็นมันทอดนะคะ มีขนมต่างๆด้วยเผือกทอดมันทอด กล้วยทอด น้ำมันใสๆมาก น่าทานมากๆเลย ชอบแบบทอดน้ำมันใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนมันดีต่อสุขภาพ บอกบอกว่าเป็นน้ำมันใหม่เนาะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นหมูทอดค่ะ ขายดีจริงๆ ไม้ละสิบบาทนะคะ ไม้ละสิบสองบาท มีหมูมีไก่นะคะ ทอดแบบนี้เลย อุ๊ย น่าทานเป็นหมูแดดเดียวนะคะ มาดูร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายข้าวแกงนะคะ น่าทานทุกอย่างเลย นี่ขายก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะคะ ตลาดก็ยังไม่วาย คนก็ยังเยอะอยู่ ของก็ขายเริ่มหมดแล้วนะคะ ร้านนี้จะขายค่อนข้างดี เพราะว่าคนเดินมาสั่ง วันที่เราเดินมาถ่ายตรงนี้นะคะ คนเดินมาสั่งค่อนข้างเยอะ
อันนี้เป็นเขียวหวานอะไรคะ ลูกชิ้นปลากายค่ะ อ๋อเอาถุงหนึ่งค่ะ
อันนี้คือทอด เอ่อ เขาเรียกว่าแกงเขียวหวานเนาะ ลูกชิ้นปลากาย เข้มข้นน่าทานมากๆเลย สั่งถุงหนึ่งนะคะ ชิมแล้วอร่อยมากๆ ตรงนี้ร้านอร่อยเยอะแยะมากเลยนะคะ อาจจะเป็นดูร้านธรรมดาๆ แต่ว่ารสชาตินี่คือดีมากๆ กุนเชียงนะคะอันนี้ อืม ลูกใหญ่มากเลย เขาเรียกเป็นเส้นเนาะ กุนเชียง มีสินค้าขายหลายๆอย่างค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ใครที่อยากกินของอร่อยนะคะ แวะมาที่สวนพฤกษ์นะคะ มาจอดออกกำลังกาย แล้วก็มาซื้อของกินนะคะ แถวนี้ของกินเยอะมาก แล้วก็มีหลายๆร้านเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบหมูปิ้งนมสดเนาะแบบนี้น่ะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เดินซื้อของนะคะ ก็มีหลายๆร้านเลยที่ยังเปิดอยู่ขนาดสายๆแบบนี้แล้วนะคะ และร้านนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทอดค่ะ ทอดน้ำมันใสๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมาก มีเผือกทอดแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะ กินกับน้ำจิ้มหวานๆนะ อุ๊ยอร่อย แล้วคนก็ยืนรอซื้อนะคะ มี สี่ห้า คนเลยอะ ต้องเข้าคิวนะคะทุกคน ต้องมีคิว ถ้าเราจะซื้อเราต้องต่อคุณพี่เสื้อแดงข้างหลังคนโน้นเลยนะคะ หกกุย หกคิว <chuckles> ก็เลยไม่รอค่ะทุกคน เออ ให้ดูว่า เออ ร้านนี้อร่อย คนขายเยอะ ไม่ใช่คนขายเยอะสิ คนซื้อเยอะ ต้องรอคิวค่ะ ทอดไม่ทัน นี่ก็คือบรรยากาศตลาดสวนพฤกษ์นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยมานะคะทุกคน อยากจะแนะนำว่ามาออกกำลังกายที่สวนพฤกษ์ที่นี่นะคะ แล้วก็มีของกินของใช้ มีอะไรหลายๆอย่างเลย ส่วนคนที่เคยมาอยู่ที่นี่แถวๆนี้นะคะ ได้เข้ามาดูชมคลิปนี้นะคะ ช่วยแนะนำด้วยนะคะว่ามีตรงไหนที่เราพูดขาดตกบกพร่องไปนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ก็อยากจะให้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าตลาดข้างในเนี่ยอาจจะหลายๆคนยังไม่เคยรู้จักนะคะ เหมือนเราอยู่แถวๆนี้ก็ยังไม่รู้จักนะคะ ก็ได้เข้ามา พอเข้ามาดูเห็นแล้วก็เออของขายเยอะจริงๆค่ะ อยากจะเข้าไปดูที่สวนพฤกษ์มากๆเลย เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสนะคะ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าที่ข้างในสวนพฤกษ์ว่าเขาออกกำลังกายกันนี่เป็นยังไงบ้าง ร่มรื่นขนาดไหน ได้ยินแต่คนบอกว่าสวยมากๆ ร้านนี้ก็เป็นส้มโอนะคะ ก็มีร้านเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว มีบะจ่างด้วยลูกละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะนะคะ หลายๆหน้าเลย ลูกละสิบบาท น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำมะม่วง น้ำปลาหวานนะคะ กระท้อน เปรี้ยวปากมากๆเลย ไก่ทอดนะคะ ร้านนี้จะเป็นไก่ทอด ชิ้นละยี่สิบห้าบาท ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ที่เป็นน่องนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสใส่บาตรด้วยนะคะ ผลไม้องุ่นไร้เม็ดนะคะ จะบอกว่าองุ่นไร้เม็ดตรงนี้โลละร้อยสี่สิบใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรถที่เขามาขายค่ะทุกคน สองโลร้อย เราซื้อ เป็นองุ่นไข่ปลานะคะ โห กินสิบวันยังไม่หมดเลยค่ะ แช่ตู้จนเน่า
ไร้เมล็ดครับหวานเจี๊ยบกันเลยครับพี่ สองกิโลร้อยครับสอง
องุ่นไข่ปลา สองกิโลร้อยนะคะ นี่ก็คือไก่ทอดนะคะทุกคนที่เป็นปีกนะไม้ละสิบห้าบาทเองค่ะ ข้าวเหนียวห้าบาท พร้อมแถมเขาเรียกว่าหอมเจียวเนาะ คนที่ชอบกินหอมเจียวนะคะ ร้านนี้นี่คือแนะนำเลยค่ะ อร่อยมากๆ กรอบๆ หอมๆนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย นี่แหละค่ะคือตลาดของสวนพฤกษ์นะคะ เคหะคลองจั่นก็มีสินค้าขายหลายๆอย่างเลย นี่ยังถ่ายไม่หมดนะคะทุกคนคือเดินไม่รอบค่ะร้อน ของขายเยอะมากยิ่งข้างถนนนะคะ ข้างๆเป็นข้างหน้าสายเมนนะถนนถนนสายเมนนะคะทุกคน คนของขายเยอะมากจริงๆนะคะ และร้านนี้ก็จะเป็น เขาเรียกกุ้ยช่ายเนาะกุ้ยช่ายทอดค่ะ ราคาก็ตามนี้เลยค่ะ ยี่สิบห้าบาท สามชิ้นนะคะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นขายเกี่ยวกับ กุ้งทอดปูทอดนะคะ น่าทานมากๆค่ะ สวนพฤกษ์นะคะได้เข้ามาเสียทีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ดาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
คุณผู้หญิงดูขนมก่อนไหมคะ